YoYo Live เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสาม นะครับ หนึ่งจุดเก้าจุดสาม อันนี้ก็ ชอบ title เราสามารถพิมพ์ข่าวสารด้านล่างได้นะครับ พิมพ์ข่าวสารด้านล่าง สำหรับ YoYo Live เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสาม นะครับ อันนี้ก็เช้าวันจันทร์ ผมทดสอบตัว เอช ดี เอ็ม ไอ out ให้แล้วนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ out ที่จากจอ YoYo Live เนี่ย จะไม่มีเสียงนะครับ มีแต่ภาพอย่างเดียว แต่เสียงที่เป็น Audio Mixer สามารถเลือกได้ปกติว่า จะ mix จะใช้เสียงเลเวลเท่าไหร่นะครับ ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง แล้วก็ราย ตอนนี้ frame rate ผมอยู่ประมาณ สี่พัน ใช้ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้ เสียบอินเทอร์เน็ตเคเบิลใช้ตัว Wi-Fi แล้วก็ใช้กล้อง เอ็กซ์ สองพัน นะครับ Panasonic เอ็กซ์ สองพัน อันนี้เราทดสอบ Auto Focus ของกล้องดูว่าไวไหมนะครับ นี่ นะครับ Auto Focus เอ็กซ์ สองพัน แล้วก็กล้องก็อยู่ในโหมด Cine Mode แล้วผมใส่ตัว Wireless ไม่ใช่ Wireless เป็น Wire สายของตัว Handle ตัวนี้ของ Manfrotto เพื่อที่จะซูมกล้องนี่ กดตัวนี้สามารถซูมได้ นะครับ ซูมก็ภาพจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนี้ เราก็ live stream ซึ่งผมไลฟ์ไปทั้งตัว Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ถ้าดูที่หน้าจอตอนนี้เราจะเห็นว่า ผมไลฟ์ไปทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะอันนี้ก็คือให้ดูที่หน้าจอ ของตัว YoYo Live นะครับ จะมีตรงนี้ติดอยู่ สอง อย่างนะเห็นไหมมีติด Facebook กับติดตัว YouTube นะให้ สอง อย่างเลยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือที่ หน้าจอของตัว YoYo Live ที่เป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสาม นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสาม อันนี้ก็คือใช้กล้องวิดีโอเนี่ยถ่ายมานะถ่ายมาให้เห็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะวายหน่อยก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือที่ live stream นะครับ มันก็ live stream ไปทั้งตัว Facebook แล้วก็ YouTube ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหน้าจอของตัวสวิตช์และก็ Watermark นี่ Watermark ก็สามารถเปลี่ยนได้ ว่าอยากได้เป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดเอาเป็นแบบนี้ก็กดแบบนี้มันก็ Watermark อยู่นะครับ แล้วก็สวิตช์กล้องก็อยู่ที่สวิตช์ภาพตรงนี้ได้เลยว่า อยากจะสวิตช์กล้องไหนออกไปนะครับไว้นี่ Record สวิตช์น่าจะเป็นอันนี้ นี่ นะครับ อันนี้คือสวิตช์เอาตัวกล้องหลักออก หรือถ้า play ไฟล์วิดีโอก็กดอันนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถ play ไฟล์วิดีโอจากตัว เอส ดี card ได้นะนั่นก็คือ เอส ดี card เนี่ย ที่เราใช้ปกตินี่แหละที่ใส่โลโก้ เราเอา เอ็ม พี โฟร์ ใส่เข้าไปสามารถ playback ได้ แล้วก็ title สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็มีโล อะไรให้เราเข้าไปเลือกอีกหลายอย่างนะครับ bitrate ตอนนี้ เสียงก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ ถ้าผมเลือก automatic ก็จะเป็นเสียงผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเลือกให้มันเป็นตัววิดีโอ มันก็จะเป็นวิดีโอนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมา play ไฟล์ตัวนี้ให้ดู สมมุติว่าผมพูดถึงตัวนี่แล้วกัน เอ็น พี เอส สิบ เอ็น พี เอส สิบ เนี่ยเป็น Copy Machine นะครับ CFast SD card นะครับ CFast แล้วก็ SD card มันจะมี SD card อยู่ สอง ช่องอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราให้เห็นชัดเจนนะครับ นี่ก็คือตัว SD card ที่อยู่ฝั่งนี้จะมี สอง SD card นะครับ มี สอง ช่องเลย micro SD แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น CFast อยู่ตรงนี้นะครับ CFast แล้วก็ตัวมันเนี่ย ถอดตรงนี้ก็จะมีข้างในให้เห็นว่าผมใส่ SSD เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Copy นะครับ นี่เป็นตัว Copy สำหรับกองถ่ายโดยเฉพาะ Copy Machine เป็น Nexu DI เวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ละนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ไฟล์ที่อยู่ในนี้ก็สามารถ playback ได้ด้วยนะครับ เป็น preview playback เดี๋ยวเราลองไปดูวิดีโอไฟล์นะครับ สมมติว่าผมอยู่โหมดนี้นะครับ ผมอยู่โหมดนี้แล้วผมจะเล่นไฟล์ตัวจาก SD card ผมก็แค่กด SD card แค่นั้นเอง แล้วก็กดตัว Title สวัสดีครับ เอ็น พี เอส สิบ อันนี้คือ CFast มันก็จะมี สอง SD ช่อง เอส ดี หนึ่ง เอส ดี สอง แล้วก็ หนึ่ง micro SD CFast ก็จะมีสล็อต CFast ถ้าเป็น เอ็น พี เอส สิบ XQD ตรงนี้ก็จะเป็นสล็อต XQD ตัวมันก็จะเป็น self backup ในตัวเป็นแบตเตอรี่ power ก็ใช้ได้ประมาณ สี่ ชั่วโมง แล้วก็เป็นใส่ SSD อยู่ด้านหลังนะครับ ผมเปิดปุ่มขึ้นมา ทีนี้เนี่ย นี่เวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ห้า เดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งอมอนใส่ external hard disk เข้าไปแล้ว ตอนนี้เราจะเห็นว่าเป็น สี่ร้อยสามสิบ กิกนะครับ ผมจะทดสอบให้ดูผมใส่ CFast ไป นี่คือ CFast จากกล้อง ARRI